อันนี้ผู้สว
มาผูกแขนหลาน
มายกมือไหว้ท่านอายุร้อยร้อยกว่าปีแล้ว
ร้อยร้อยอายุร้อยเท่าไหร่ละร้อยพอดีร้อยหนึ่งร้อย
โอ้ร้อยหนึ่งแล้ว โอ้ยเป็นบุญบุญตาของลูกของหลาน
หกสิบหกอ่ะ
โอ้
โอ้ยร้อยร้อยร้อยหน่อยๆแล้วอ่ะ
เออ
ยังแข็งแรงอยู่นะเนี่ย
ยังแข็งแรงอยู่ ท่านยังแข็งแรงอยู่
หูเหอก็ยังดีอยู่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องคุยดังมากเลย
ใช่
อายุมั่นขวัญยืนนะครับ
ท่านท่านมางานแต่งครับ คุณตาท่านมางานแต่ง ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศ คุณตาอายุร้อยหนึ่งปี ให้ท่านผู้ชมได้ชม ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ชมเป็นขวัญหูขวัญตา เพิ่นมีอายุถึงร้อยหนึ่งปี
บ่ได้ยินหรอกว่าคอยบ่ได้ยิน
จ้า
ร้อยสองปีแล้ว
ห้าร้อยสองปีแล้วอุ้ยเพิ่นบอกว่าร้อยหนึ่งปีเพิ่นว่า
หลง
โอ้ยร้อยสองปีแล้วพี่น้องครับ
สงกรานต์นี่ก็ร้อยสอง
ร้อยหนึ่งปี
อันนี้คุณพี่ของเราบอกนะครับร้อยสองปีแล้ว
เกิดพศสองสี่หกหก
โอ้
ห้าหกเจ็ดแล้ว
อันคุณ แม่เป็นภรรยา
บ่
ร้อยกว่าน่ะเจ้าเจ็ดสิบกว่า
อันนั้นเท่าไหร่
ร้อยร้อย
เก้าสิบสี่
เสือไล่นั่นบ่
เก้าสิบสี่เก้าสิบห้าเก้า
เก้าสิบสี่น้องหกปี
เก้า เก้าสิบสี่เก้าสิบห้าแล้วพี่น้อง ถือว่าผู้เฒ่าบ้านตะอุดนี่ อายุหลายเด้อพี่น้องเด้อ
รุ่นแม่
โอ้ยอายุหลายแห้ง
รุ่นพ่อแม่ เก่าก็โมในบ้านนี่หมด